วิธีคิดปูนคอนกรีตนะครับที่จะมาเทพื้นนะครับมาดูกันนะครับมีสองวิธีนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับก็คือเอาความกว้างความยาวมาคูณกันนะครับแล้วคูณด้วยความหนาที่เราจะเทนะครับผม ยกตัวอย่างแบบที่หนึ่งนะครับก็คือพื้นที่มีความกว้างยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดเมตรจุดห้าศูนย์นะครับคูณกันนะครับ แล้วเอามาคูณด้วยความหนาที่เราจะเทนะครับสมมติว่าวันนี้นะครับจะเท ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับก็จะออกมาเป็นคิวนะครับผมเท่ากับ เก้าจุดสอง นะครับก็คือ เก้า คิวครึ่งนั่นเองนะครับผมวิธีที่สองก็คือนำนะครับความกว้างยาวมาคูณกันก็จะได้ตารางเมตรออกมานะครับแล้วเอาตารางเมตรตั้งครับผมแล้วมาคูณด้วยความหนานะครับที่เราจะเท ศูนย์จุดเจ็ด นะครับก็จะออกมาตัวเลขเท่ากันมีสองแบบสองวิธีที่นะครับที่คำนวณกันนะครับลองนำไปใช้กันดูนะครับ ผิดถูกยังไงต้องขอโทษไว้นะครับเราต้องเผื่อด้วยนะครับสมมติว่าเก้าคิวครึ่งเนี่ยก็อาจจะเผื่อแล้วแต่ว่าต้องเผื่ออีกครึ่งคิวนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ปูนขาดนะครับผม ขอขอบคุณ